กินได้นะคะน้องกินอาหารได้ คือแบบไม่ซึม ไม่ซึมแบบที่ว่า ข้าวปลาไม่กินอะนะคะ เออไม่ต้องไปขู่เขากินเลย เห็นป่วยอย่างนี้แต่ฤทธิ์เยอะนะคะเนี่ย แม่ตั้งชื่อให้เขาว่าพี่เพชรกับพี่พลอยนะคะ ตัวที่ว่าตัวเล็กนี่ให้ชื่อพี่เพชรเพราะเขาเป็นผู้ชาย ส่วนตัวผู้หญิงเนี่ยเขาจะโตกว่าถึงให้ชื่อพี่เออ ตัว ตัวที่เป็นผู้หญิงเนี่ยตัวโตกว่าให้ชื่อพี่พลอย ส่วนตัวน้องที่เป็นแผลเนี่ยค่ะให้ชื่อพี่เพชร กินเก่งกินได้กินเยอะด้วย แม่ให้เขากินอาหารเปียกของน้องหมา ผสมกับแม็กซิม่าค่ะเพราะว่าแม็กซิม่ามันเม็ดเล็ก เออนอนลูกนอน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  นอน กลางคืนแม่เขานอนในกรงนะคะแต่ว่าพอกลางวันแม่ให้เขานอนแบบนี้ อยากให้เขามีความรู้สึกแบบว่าโล่งๆอะค่ะสงสาร เพราะว่านอนในกรงเหมือนเหมือนอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนโดนจะ อ่ะทำไมอีกล่ะ เหมือนโดนจำกัดพื้นที่ วันนี้มีไข้หน่อยๆนะคะเจ้าเจ้าพี่เพชรเนี่ย วันนี้มีไข้รุมๆเมื่อคืนก็ครางทั้งคืนเลยน่าจะว่าระบมแผลแน่เลย ครางทั้งคืนแม่ก็พลอยหลับๆตื่นๆไปด้วยเป็นห่วงเขา ส่วนพี่พลอยเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะร่าเริง <laughs> รายนี้ร่าเริงดี แต่เพชรน่ะ ร้าวไข้อะค่ะเมื่อคืน <laughs> งับนิ้วแม่ทำไมล่ะพี่พลอย จะเล่นพี่พลอยอะร่าเริงจะเล่นอืมเดี๋ยวดู <laughs> มือแม่ไม่ใช่กระดูกไก่นะลูก หืมพี่พลอย เออ เออน่าเอ็นดูเขาก็มองเหมือนเด็กที่อยู่ในวัยซนน่ะนะคะ แต่พี่เพชรนี่ไม่ไม่เล่นแบบพี่พลอยนะคะพี่เพชรจะค่อนข้างดุ นิสัยจะต่างกันสองพี่น้องนี้ เพชรจะดุแล้วก็คือกัดอะค่ะ แต่พลอยไม่ พลอยเขาจะเล่น สภาพตัว แม่ยอมรับเลยว่าแม่หนักใจมากอะมันคงต้องใช้เวลาแบบอย่างเยอะในการฟื้นฟูเด็กสองตัวนี้ ในในทั้งในเรื่องของบาดแผลในเรื่องของผิวหนัง แม่ก็ อ๋อลืมบอกว่าวันนี้แม่จะต้องพาน้องทั้งสองไปพบหมออีกนะคะ ในช่วงบ่าย ก็เดี๋ยวตอนที่ว่าแม่พาน้องไปพบหมอเดี๋ยวแม่จะ อัปเดตน้องลงในคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับทราบกันอีกครั้งนะคะ นะคะ เอ็นดู พลอยจะรักน้องนะคะก็จะเล่นกับน้อง อะไรลูก แค่นี้นะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ